สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะไปเที่ยวตลาดน้ำอัมพวากันนะคะ เราไป เดินตลาดกันเนาะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนพระราม2นะคะ เรากำลังมุ่งหน้าไปยังจุดหมายของเราก็คือตลาดน้ำอัมพวา เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นไปซื้อของกันที่นั่น Go! ระหว่างทางนะคะ เรามาแวะกินชาตามือกันนะคะ เป็นแบบ drive thru เดี๋ยวไปดูเมนูตรงนู้น เดี๋ยวต่อคิวก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชำระเงินแล้วก็รับสินค้านะคะ แล้วก็ ในจุดพักรถเนี่ยมันมีหลายร้านมากเลย ทั้งร้านอาหาร ร้านน้ำนะคะ มาแวะกันได้ ระหว่างทางไป ระหว่างทางว่าจะแวะซื้อนาเกลือ
นั่นแหละ
เอ้ย เกลือนะคะ 50 บาท นี่ไง
ถุงใหญ่อยู่นะ
เออ ซื้อไปฝากแม่ดีกว่า โอเค
ได้อะไรมา
เกลือ
กี่บาทอะ
50 บาท
50 บาทได้เยอะปะ
ปิดประตูแน่นไหมอ่ะ อ๋อ 50 บาทก็เยอะอยู่
เขาขายเป็นยังไงเป็นโลเหรอ
ไม่รู้ เห็นเขาติด50ก็เลยเอาอัน50ถูกดี
โอเค ไปกันต่อ ตอนนี้เรากำลังวนหาที่จอดรถอยู่นะครับ อันนี้อะไร ถึงแล้วนะครับ เรามาจอดรถที่วัด อัมพวันนะครับ ค่าที่จอดตรงนี้ค่าบำรุงวัดอยู่ที่30 บาท
เรามาถึงตลาดอัมพวากันแล้วนะคะ ตอนแรกคิดว่าปิดเกือบได้กลับแล้ว ร้านเปิดน้อยมาก
เดี๋ยวไปดูข้างในว่าอาจจะเปิดเยอะก็ได้
คิดว่าจะมาเกิน
<laughs> นี่มีประวัติเล็กๆน้อยๆ ตอนนี้อยู่ทางเข้าแล้ว
ตอนนี้อยู่ทางเข้าแล้ว มาดูขนมกิน
ไป
อ๋อนั่นไงหอยดองเหรอ
อ๋อนี่มีหม้อแกงด้วย ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดแล้วนะครับ วันที่เรามาเนี่ยคนยังไม่เยอะ แล้วก็ร้านก็ยังเปิดไม่ค่อยเยอะด้วย
เดี๋ยวต้มไหมคะน้องอร่อยนะ
ไปเลยปะ เดี๋ยวไปให้สุดฝั่งนี้ก่อน หลักๆก็จะเป็นของกินซะเยอะนะครับ เป็นไงบ้าง ฮะ
เหงามากเลยคนน้อย
<laughs> ร้านก็น้อย
ทีหลังอ่ะถ้า Google บอกว่าปิดก็คือปิดนะคะ <laughs> จงเชื่อ Google แต่รูปไหน
วันนี้คนบางตาร้านก็บางตาด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูอีกตลาด
เดี๋ยวเรามา ล่องเรือนะครับไหว้พระ5วัด ตั๋วใบละ50 บาทนะครับ เรากำลังไป ล่องเรือไหว้พระ5วัด
ครับส่วนใครไม่ไหว้พระผมรบกวนนั่งคอยด้านบนนะครับ15 นาทีเรือจะเข้ามารับนะครับ
ทางเรือจะจอดให้ไหว้พระ
เวลา9 ทุ่มระวังโทรศัพท์มาด้วยครับตกกันบ่อยนะครับ
15 นาทีนะครับ
ระวังโทรศัพท์ด้วย
ระวังโทรศัพท์ด้วยครับกันบ่อย
ไหว้พระ ถอดเสื้อ
วัดแรกที่เราแวะไหว้พระนะครับ วัดทองคุ้งนะครับ วัดท้องคุ้ง แรกนะครับ
แรกค่ะ เดี๋ยวเราเหลืออีก4วัด เราต้องกลับทางไหน
เรามาจากทางนู้น เรากลับทางนู้นนะครับ
ถูกเรือป่ะเนี่ย
เรือที่เรามาก็คือเรือ คุณย่า2คือลำเดิมครับ ถึงแล้วครับวัดที่2วัดบางแคกลางนะครับป้ายชื่อวัดตรงนี้ อยู่ในวัดก็รู้สึกร่มเย็นดีครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่วัดที่3ครับ วัดที่3ครับ วัดที่3นี่ก็จะเป็นคล้ายๆกับ
ศาลเจ้า
ศาลเจ้าอะไรทำนองนั้นนะครับ ตรงนี้ก็จะมี เขาเรียกอะไรนะฝ้าย
เออน่าจะเป็นโรงงิ้ว
โรงงิ้วใช่ไหม
แดดแรงมาก
แดดร้อนมากเลยครับ วัดที่4ครับ จะอยู่ตรงข้ามกับศาลเจ้าเมื่อกี้เลย อันนี้ชื่อว่าวัดบางพรมนะครับ อยู่ตรงข้ามกันเลย
ที่ขึ้นจากเรือเชิญด้านในลานบุญนะครับด้านนี้เลยครับโยมซ้ายมา
รับธูปเทียนและดอกไม้ครับ ไหว้พระเสร็จเรามา ให้อาหารปลากัน ดูดิมีปลาไหม
มี อุ้ย
ค่อยๆเท ค่อยๆเทลงไป
เต็มเลย แบ่ง อุ้ยเต็มเลย
วัดที่5ครับ วัดบางกุ้ง
ครับค่ายบางกุ้งนะครับโบสถ์ในต้นไม้นะครับวันนี้โบสถ์เดินไกลนิดนึงนะครับ วันนี้เราใช้เวลาประมาณ 25 นาทีนะครับ หน้าเขื่อนปลาเยอะนะครับให้อาหารปลาได้นะครับด้านในจะเป็นสวนสัตว์นะครับ เดินไปเที่ยวโบสถ์กันก่อนนะครับ
วัด ค่ายบางกุ้งนะครับ เป็นวัดสุดท้าย จากที่เราลงเรือนะครับต้องข้ามถนนมา อีกฝั่งหนึ่ง โบสถ์จะอยู่ด้านในนะครับ
มาดูปากมันใกล้ๆดิ
วัดด้วย ไป ให้อาหารม้าครับม้ากินผักบุ้ง
แบ่งกันโอ้ยอย่ากัดเขานะ โอ้ยแบ่งกัน แบ่งกัน โอ๊ย เร็วๆเข้ามาแล้ว โดนแย่งแน่โดนแย่งแน่
ให้อาหารอูฐ
กลิ่นเหมือนน้ำส้มสายชูเลย
อะไร
กลิ่นปาก
<laughs> ตัวเบอเริ่มเลย นั่นดูข้างหลังน้องดิ ตามมาถึงนี่ อ่ะสุดท้ายอ่ะ
แบ่งงาน หมดแล้วลูก
ไป แวะซื้อ ปลาทูมันก่อนกลับครับ
เขาบอกปลาทูมันเนาะ จบแล้วจบแล้วร้อนมาก
<laughs> เรามาวันอังคารนะครับ คนก็เลยน้อยหน่อย ร้านก็เลยเปิดน้อยหน่อย ก็เดี๋ยวเราเดินทาง กลับกันนะครับ สำหรับคลิป ตลาดน้ำอัมพวาก็ เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยว เราจะไปเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ
ค่ะ อันนี้เราก็ ไปล่องเรือกันมาเสร็จแล้ว จริงๆ ตอนแรกเราอยากจะไป เดินตลาดกัน แต่ว่าจริงๆ Google ก็บอกแล้วแหละว่า มันปิดอ่ะ มันก็มีเปิดบ้างร้านนิดเดียวนะคะ แต่ว่าเขาก็มีล่องเรือไหว้พระอยู่ใครที่อยากทำบุญอยากล่องเรือไหว้พระเนี่ยก็มาได้ วันที่เรามาเป็นวันอังคารกันเนาะ
อืมครับ
วันอังคารใช่ก็สำหรับใครที่จะมานะคะ ก็เช็ควันให้ดีๆก่อน แล้วตอนแรกเราจะไปตลาดน้ำดำเนินสะดวกต่อ แต่คราวเนี้ยมันปิด3 โมง นี่ก็จะ3 โมงแล้วก็เลยไม่ไปแล้วแล้วกันต้องเชื่อเวลาใน Google บ้างนะคะ โอเคปิดคลิปแล้ว บ๊ายบาย